ใช่
หน้าหนอมันน่ะ
อือ
นะตัวนี้มันหักซื่อ
แต่มันก็เกิด
ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตะเกิดว่ามันเก่าแห้งจนบ่มีตาแล้วนะ
โอ้ยบ่มีตาก็เฮาพังไว้เฮิงเติบมันก็เกิด
แต่ว่ามันคักแห้งนะมึงนะกว่า
มันก็เกิดตาม
นี่ตัวนี้
มันใหม่เนาะ
มันใหม่นี่เอาตัวใหม่
สี่ต้นแล้วเนาะพอแล้ว ตัวนี้แล้วบ่จะเกิด ทางว่ากันแล้วเฮิงเติบมันก็เกิดดอก
หน้าตามันก็ได้จะฟันจริง ใส่กระสอบมัน หน่อไม้เลี้ยงน้องแบบว่าอันถ้ารู้โหดน้ำมันนี่
แพงได้ ต้นหนึ่งเขาชื่อ แต่ว่าคันไปชื่อเอาจะลายจะพันเติบได้
คันเฮารู้โหดนี่พอได้กินอยู่หั่นนะหน่อไม้อันนี้
มา มือมันจะเอาอีก ถือรักนักแล้วมันก็นักโพตี้ สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสุหม่องสุบอนพี่น้องเลยเนาะ มื้อนี้บอลี่กำลัง ตื่นตอนเช้าพี่น้องเนาะกำลังกินข้าวอิ่ม เตรียมจะไปเวียกแล้วล่ะก็เลยเมื่อวานนี้เนาะทางแม่นันสิริเพิ่นว่าหาหน่อไม้ มาให้เอ้ยใบปลูกให้เด้อเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง หา หน่อไม้มาให้เอ้ยใบปลูกแน่เพิ่นว่า ไปซื้อหน่อไม้ซื้อต้นไผ่นะมาให้ปลูกหน่อไม้เลี้ยงน้องก็เลย แบบว่าเฮือนถ้าแม่ของบ่าวลีน่ะเพิ่นมี อันกอไผ่เลี้ยงน้องอยู่สองกอพี่น้องเนาะก็เลยสิมาขุดเอาสิขุดเอามื้อละ อันสองอันนี่นะพี่น้องไปให้เราปลูกเนาะเพราะว่าหัวเราก็ยังบ่แล้ว ขุดเอาอันสองอันนี่เราไปให้เราปลูก ขุดเอาเองเนาะสิให้แม่เท่าทูทีขุดให้ นั่นแหละ ก็คือ FC หลายท่านว่ากังวลว่า สาวใบ กับไอ้เทิดถ้าทีมงานบอกเขาไปแล้ว สิขาย ดินขายดอนขายเฮือนขายซ่านบ่อันนี้ก็ ต้องเว้าเลยพี่น้องเนาะเพิ่นบ่สามารถขายได้เด้อแนวใดก็ตามเพิ่นสิเป็นแนวใดต่อไปเนี่ยเพิ่นบ่สามารถขายได้ เพราะว่า บ่มีไผซื้อดอกพี่น้องเพราะว่าบทบันทึกหรือว่า ที่ดินตอนนั้นน่ะมันบ่แม่นชื่อเขาโดยตรงเนาะ นี่เพราะว่าเฮาเบิ่งพฤติกรรมไปก่อนเขา บ่ซื้อดอกจังใดก็ เขาก็อันเริ่มดีขึ้นกว่าเก่าแล้วพี่น้องเนาะนางใบก็คือเริ่มสงบขึ้นตั้งแต่กินยาเริ่มกินยา เดี๋ยวยาใกล้สิเบิดแล้วบ่าวลิสิไปเอามาอีกพี่น้องเนาะ เอามา ต่อเรื่อยๆนะบัดนี้สิไปเอาไว้มาไว้จักเดือนหนึ่งให้มันกินกุ้มเดือนเลยบัดนี้นะ พี่น้อง ให้ดีขึ้นกว่าเก่าถ้าดีก็แม่นดี ถ้าบ่ดีก็แม่นบ่ดีได้พี่น้องเอ้ยยานี่ดีสำหรับผู้คนที่ดีเท่านั้นได้ยานี่ เนาะพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่นั้นสิริอีกครั้งหนึ่งเด้อเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาไว้ไปต่อยาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็อยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะได้ความไข้อย่าคือมีมื้อนี้ ทางทีมงานคาดว่าจะไปเทพื้นนั่น เทพื้นเฮือนพี่น้องเนาะวางต่อกระเทิบออกกับเฮือนครัวนี่สิเอาเฮือนครัวย้ายไปทางนั้นน่ะบัดนี้ ทางหน้าบ้านต่างหากเฮือนครัวต่างหากสิเอาเฮือนครัวน่ะย้ายไปทางนั้นก่อนพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นซะเฮาเทบ่หนาปานใดก็ได้เพราะว่าเฮาเทไว้ย่างซื่อพี่น้องเพราะบ่ให้มันเปื้อนเนาะ เทบ่หนาปานใดก็ได้ใครกว่าเฮาบ่เทนะ พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันบัดนี้ ใช่ล่ะ แต่จะต้นใดต้นมัน คักๆในใด
เอากอเก่าแล้วมันจะเกิด
แม่นบ่ เอาสบายดี
เก็บเลย
สบายดีก่อน
สบายดี
ใช้เจ้าจิกลนะคอยนะ ได้ย้อนอยู่บ่เด้
โอ้ไป
เอาเจ้าพันธุ์อีช่างนะ
เอาฟันมันยาวโหดเลย
เห็นบ่ เอาตัวเก่ามันสิเกิดบ่บ่เห็นบ่เอาตัวมันอ่อนฮะ
อ้าว ก็กอเก่าแล้วว่ามันจะเกิด
แม่นบ่
กอไม้มันกำลังเกิดเลยน่ะจะเอาต้นเก่ามันหรอวะ
แม่นบ่ นี่แล้วมาก้นเอาต้นนี้เด้อเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวสิกลได้ค่ะมันคือมีแต่ตกแต่เนาะ
ได้ งามแล้วเนาะ
อือหือ มันเกินไปตัวนี้มันบ่ได้มันก่อใหญ่แฮะ มันค่ากระโตนะ
ก้นเอาแคมๆหรอวะ
เดี๋ยวมาจากไหนนี่ได้หางลายไปได้
ก้นเอารถก้นรถ ค่อยก้นค่อยก้นก็ได้ละ
แต่มีหากเนาะมันก็เกิด
มีห้างมันก็เกิดแล้ว ขนาดบ่มีห้างมันยังเกิดคนนี้มันเป็นกระตุ้มกระตุ้มได้ต้นไผ่อ่ะ
เนาะ
เจะมีหน่อไม้พ่อ เอาหน่อไม้ไปปลูกก็ได้เพื่อน ถ้ามันเป็นต้นเนี่ยมันจะเกิดว่าบ่มีใบอย่างนี้ก็ได้
ฮะ
ถ้ามันเป็นต้นโลดนี่บ่มีใบอย่างนี้มันก็เกิดอยู่
มีจ่ามัน
มันก็มีตาคู่ล้ำเลยพอ เอาแล้วตัวใดกันฮะนะตัวมันง่ายดีกว่า
เอาหมดแล้วแต่จะเอาก่อเก่าแน่
นี่แบบนี้นะนี่จองนอนี่เดี๋ยวเบิ้ง ได้อยู่วะนะ
นะ
พันเอามาดิเด้อ
ป้าอ่านนะมันคากระสุดมัน
นี่มาเอาตัวนี้มานี่มา นี่จองอันนี้ ได้บ่เกิดบ่เดี๋ยวนี้
เออฟันออกมา
พันเอาแล้วเกิดบ่จ้ะ
ฟันได้ไหม
เนาะ นี่เนาะ
เออมันไปกดไม้ได้
หน่อไม้เด้
กดไม้นะ
เอาซองเลยเด้อ เอาไปหาวิธีเอาบ่นี่ อุ้ยเฮ้ย
ไปฟันนะฮะเด้อ
เออเกิดอยู่ดอกไปในพวง
อ่าแล้วจะว่ามันเป็นก่อเก่า
มันมีหากเด้ นะ ได้บ่จำนี่พี่น้อง
ค่ะยังสิบ่ได้มีหาเลย
บ่แล้วมันเก่าแล้วมันบ่จะเกิดนะผมว่า นี่ตัวเก่าแล้วมันเกิด
อ้าวต้น
ฮะ
ก็เอาไม้มันเกิดนะอ้าว หาจอย
เฮ้ยพันเอาบ่ดิ ตัวลงก็พันเอา ก้นไปลองเบิ่งพี่น้องเนาะเฮาไปก้นไปจัก4-5ต้น มือใหม่ก้นอีกได้พี่น้องมื้อนี้พอได้ไหมเอาจัก3ต้นก่อน นะ
นี่
เออตัวนี้คักนี่ เอ้ยได้คักตัวนี้พี่น้องนะ
ยังหากหลายบ่หลาย
มันเกิดบ่
กูเกิดจะหาบักหลาย
เกิดดูดอกเนาะใส่กระสอบมาเนาะ เออตัวนั้นแหละบัดนี้ ข้างอะไรกันได้ตัวนั้น ตัวน้อยเดี๋ยวเอามัน ตัวนี้น้อยไปดิ
โอ๊ยเสียมก็ได้ บ่เป็นตาก็ฮักก็ได้
แต่ว่าน้อยหลายมันก็จะเกิดนะน้องพวก นะ ได้แล้วตัว
ได้อยู่ดอกขนาดนี้ฮะ ใหญ่ก็ได้ อ้าว นี่ ตรงนี้มันกำลังสิปงครับ
หมดได้เลย
มันกำลังสิปงนอน่ะ
ยังได้เลยนะ
น่ะกำลังเป็นกระตูดกระตูดออกมา
นี่ เดี๋ยวนี้แห้งได้ดิ
น่ะ
ฮะ
น่ะมันกำลังสิปงน่ะ
เอาซ่อมซ่อมซ่อม ซ่อมอ่ะ ค่อยจะหากระเป๋าให้ใช่ เพิ่นบอกให้เขาค่อยซื้อนะ เพิ่นบอกให้ซื้อเอาเด้อซื้อไปน้อยบ่ โอ้ยพันกับพันนะบ่พี่ เบิ่งก่อนจะไปก่อน
ตัวข่อยคุดช่องอันนี่สิเกิดย้อนมีตาออกมาอันสิปงเลยเด้ พอแน่
สี่ต้นละ เดี๋ยวว่ามีจากกล้องไปนะ เดี๋ยวว่ามีจากกล้องเด้อมันจะเบิ่ง กล้องนี่
นอใหม่ก็
ใช่แล้วนะ
คุดนอใหม่ บักเอาตัวนี้เด้น่ะ ตัวอ่อนผัดกระด้างจะเกิดหน้าตามันผัด
นั่นแหละมันแห้งติดเลยแล้ว
ตัวเก่านี่ว่ามันหักมันอันนั้นบ่ได้อันนี้มันกำลังสิวงขึ้น
เลยแล้ว
ได้เป็นทางเอาเลยไปคุณมือใหม่ดิ
มือใหม่ก็เอาอีกบ่
มือใหม่ก็เอาอีกแล้ว ไปเอามาปลูกเรือนเฮาก็เป็นหยัง
ตัวข่อยคุดนี่คากแห้งแยกก็เกิดครับเว้ย เพราะมันเป็นตาออกมาได้เด้ ว่ามันเตรียมสิเกิดแล้วน่ะปงคนเอาเบิดล่ะ
ใช่
หน้านอมันน่ะ
อืม
นะตัวนี้มันหักซื่อ
เดี๋ยวมันจะเกิด
ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตะเกิดว่ามันเก่าแห้งจะบ่มีตาแล้วนะ
โอ้ยบ่มีตาก็เฮาพังไว้เฮิงเติบมันก็เกิด
แต่ว่ามันคักแห้งนะมึงนะกว่า
มันก็เกิดตาม
นี่ตัวนี้
มันใหม่เนาะ
มันใหม่เลยเอาตัวใหม่
สี่ต้นแล้วเนาะ พอแล้ว ตัวนี้แล้วบ่จะเกิด ทางว่ากันแล้วเฮิงเติบมันก็เกิดดอก
หน้าตามันก็ได้จะฟันเต็ม ใส่กระสอบไว้ หน่อไม้เลี้ยงน้องแบบว่า คันเฮารู้หดน้ำมันนี่
แพงได้ ต้นหนึ่งเขาซื้อ แต่ว่าคันไปซื้อเอาจะหลายสะพันเติบได้
คันเฮารู้หดนี่ไผได้กินอยู่หั่นแหละ หน่อไม้อันนี้
นี่ มา มือมันจะเอาอีก ถือรักนักแล้วมันก็นักโพตี้ เอาไปมัดจุ้งให้ค่อย ค่อยจะถือกล้องนี่ หามาวิธีมัดมันไปซัก นี่แหละมันจะบ่บาดค่อย ไป เอาออกนอกพู้น ใช้เสียม เฮือนปู่บัดมีพอดีพี่น้อง มาเลย มัดก่อนเลย ใช่ไหม มันก็เริ่มเร่งแล้ว เพราะว่าเอาออกมัดไปกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวนี้ให้เบิ่งไปหาเนี่ยนะมัด
หามาเลยเชือกก็ได้ อื้อ อี อื้อ เนี่ย
เอามามัด มามัดเลย เตรียมให้มันแล้ว เดี๋ยวพาไปหาหน่อไม้บ่
สวยเลย
นั่นๆ เด้อ แม่ทาทูพาไปหาหน่อไม้มาต้ม กินกับป่นกบบ่
ใช่แล้ว
มัดจำๆ นี่ก็เอาลงจำๆ เพื่อบ่ให้มันกระโหลงกระเลงฮะ
ลงเพลงนะ เขาลงเพลงนะ มันเป็นเงาอยู่ทางก้นมันคนไทย
โอ้ย บ่ได้มีความเป็นน่ะ
นั่นเป็นซ้ำข่อยนี่นะ
ไปเลย ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ນາງໃບລອງປູກເບິ່ງ ລາວມັກປູກເລີຍ. ຂະໜາດກ້ານະ ລາວໄປຫຼົກມາດຳພວກ ຍາມນີ້ກໍໄດ້ ເອົາເພີງມັດ ໂອ້ຍ
ບໍ່ເປັນເລື່ອງເນາະຄ່ະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີນະຕິ ສະບາຍດີ ທຸແດ່ ທຸແດ່ ທຸແດ່. ອ້າວ ບໍ່ສົນອີກນະ ຫຼານນ້ອຍ ຢ່າຫຼິ້ນເກມເດີ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ເອົາໄປ ໄປໄດ້ອີກແຕ່ວ່າ
ໃສ່ໜ້າລົດແລ້ວ. ໂອ້ ມັນສວດໂພດແລ້ວ ຫາໃສ່ໜ້າລົດ.
ແລ້ວເປັນຈັ່ງໃດ ຊິເກີດຢູ່ບໍ່ເຈົ້າວ່າ?
ເກີດ ເພາະວ່າມັນຕົ້ນໃໝ່ ມັນມີຕາໂປໂລອອກມາຢູ່ ເຮົາໄປຝັງໄວ້ ມັນກໍເກີດໜໍ່ຂຶ້ນມາລະ.
ເຈົ້າເຄີຍປູກນະ?
ບໍ່.
ແຕ່ກີ້ນີ້ຈັກມາແຕ່ໃສນີ້ນະ?
ຫຍ້າມາປູກເນາະ.
ແຕ່ກີ້
ແຕ່ກີ້ໜໍ່ມັນຫຼາຍເດ້ ດຽວນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ຍ້າຍວ່າກໍມັນຈັກເຖົ້າ ເຮົາຕ້ອງເອົາກໍໃໝ່ຍ້າຍອອກຫັ້ນນະ.
ເຮົາຄືບໍ່ເອົາເມືອປູກຢູ່ເຮືອນເຮົາແດ່?
ປູກຢູ່ໃສ?
ແຖວຫ້ອງນ້ຳແຫຼະ.
ຊິບໍ່ຮົກບໍ່?
ຢ້ານໂຈນຮ້າຍບໍ່? <laughs>
ສອງຕົ້ນນີ້ສາວນ້ຳກາຣັນຕີເກີດ ເພາະວ່າຮາກມັນຫຼາຍ ຮາກມັນຫຼາຍແລ້ວ ບັດນີ້ໜໍ່ມັນກຳລັງຊິເກີດ ກໍເປັນຕາເປັນຕາຢູ່ຫັ້ນນະ. ມາເຮົາຝັງດິນແລ້ວມັນກໍເກີດແລ້ວບັດນີ້. ຄັນຍາມຫົດນ້ຳຫົດໃນ ຍາມນີ້ຝົນຕົກກໍບໍ່ຫົດດອກກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າຄັນຍາມແລ້ງກໍຕ້ອງໄດ້ຫົດແລ້ວ ຍາມນີ້ມັນຍາມຝົນກໍບໍ່ຕ້ອງຫົດ.
ມັນຕິດແລ້ວກໍບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ໂອ້ຍ ມັນຕິດແລ້ວມັນຫາແຕ່ກິນໜໍ່ມັນບາດນີ້. ຂ້ອຍຊິໄປຫາໜໍ່ໄມ້ໄດ້ບາດນີ້.
ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ບໍ່?
ໄປຫາໜໍ່ໄມ້ເອົາໄວ້ຕົ້ມກິນກັບແຈ່ວກົບແດ່ ເອົາໄວ້ເຮັດລົງໃສ່ບາດແດ່ ເພາະວ່າໃກ້ຊິຮອດບຸນເດືອນ 10 ແລ້ວເດ້.
ວ່າດອກ.
ວັນທິດນີ້ໄດ໋ ວັນທິດນີ້ໃສ່ບາດ ວັນເສົານີ້ຫໍ່ເຂົ້າຕົ້ມ. 14 ຄ່ຳ.
ດີໆ ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ສາວນ້ຳເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ເຖົ້າແທ້ສາວນ້ຳນີ້ ເຖົ້າກວ່າຂ້ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ສະບາຍດີກ້ອງຂ້ອຍແດ່ຕິ ຊ່ຳບໍ່ເປັນຢູທູບເຈົ້າເນາະ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ.
ຊ່ຳບໍ່ເຄີຍເປັນຢູທູບ.
ດຽວຂ້ອຍຝາກເລີຍ
ພາໄປຫາໜໍ່ໄມ້ວ່າພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວລິຊິຂໍໂຕກ່ອນເດີ ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດຕິດຕາມ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວລິຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ນີ້ລະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄືເຮົາອັນກົ້ນໄປໃຫ້ເພິ່ນປູກພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ຊິໄປເທພື້ນພີ່ນ້ອງ ຄາດວ່າຊິໄປເທພື້ນ ເພາະວ່າຕອນແລງວານນີ້ເພິ່ນວ່າຊິມາສົ່ງປູນກັບຊາຍ ກັບອັນນັ້ນ ກັບຫີນ ວ່າຊິໄປເທພື້ນແລ້ວຊິຊື້ໝີ່ໄປຕົ້ມສູ່ທີມງານກິນມື້ນີ້. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວລິຊິຂໍໂຕກ່ອນເດີ ຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດຕິດຕາມ ເຈີກັນຢູ່ບ້ານນາງໃບພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.